สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทิปอยู่ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะคะ เช่นเคยเลยค่ะ วันนี้นะคะทิปจะพาทุกคนมาชมบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ สร้างโดยบริษัท ที ที Design and Construction นะคะ ทิปจะพามาดูว่าบ้านแต่ละหลังที่บริษัท ที ที สร้างนะคะ จะมีคุณภาพเหมือนกันไหม จะสวยเหมือนกันทุกหลังหรือเปล่า จะได้มาตรฐานไหมนะคะ วันนี้นะคะทุกคนจะได้ชมกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ทิปจะไม่ได้ลงรายละเอียด detail ในตัวบ้านมากนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้มีขนาดไซส์เท่ากับบ้าน อี พี ที่แล้วที่ทิปพาทุกคนไปดูนะคะ ก็คือมีฟังก์ชันก็คือคล้ายๆกันเลย ทิปจะให้ทุกคนมาดูภาพรวม แล้วก็งานตกแต่งแล้วก็คุณภาพของบริษัทนะคะ ว่ายังคงสวยงามแล้วก็ได้มาตรฐานเหมือนเดิมไหมค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตร ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะมีจำนวน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องพักนะคะ แล้วก็ยังมีโซนระเบียงสำหรับนั่งเล่นด้วยค่ะ ขณะนี้นะคะ ตอนนี้ทิพย์อยู่ที่ห้องครัวค่ะ เดี๋ยวทิพย์จะพาทุกคนมาชมห้องครัวกันก่อนนะคะ ห้องครัวนะคะ มีขนาดกว้างเลยค่ะ สามารถที่จะวางตู้เย็นเครื่องใหญ่ๆแบบนี้ไว้ได้เลยนะคะ ผนังห้องนะคะ ใช้สีที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ เป็นสีโทนน้ำตาลลายหินอ่อนนะคะเจ้าของบ้านนะคะก็คือ taste ใคร taste มันเลยค่ะ สามารถที่จะเลือกสีที่เหมาะสมกับบ้านของตัวเองได้เลยนะคะ อี พี นี้นะคะ ทิปตั้งใจจะพาทุกคนมาดูงานสวิตช์ไฟ ปลั๊กไฟ เต้ารับทีวีนะคะ ของเราใส่ให้เป็นยี่ห้อฟิลิปนะคะ ทางแบรนด์เขาบอกมาว่านะคะ เขาได้แรงบันดาลใจในการออกแบบนะคะ มาจากใบไม้ เวลาสัมผัสนะคะ จะเห็นความโค้งดั่งใบไม้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูเลยนะคะว่าเวลาเปิดแล้วจะรู้สึกยังไงบ้างค่ะ หลังจากที่เปิดดูแล้วนะคะ รู้สึกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยค่ะ ปลอดภัยแล้วก็ดีไซน์ทันสมัยนะคะ เรื่องบ้านนะคะ บริษัท ที ที ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆค่ะ มาดูห้องน้ำกันบ้างนะคะ ห้องนี้เป็นห้องน้ำเล็กนะคะ ดูน่ารักมากๆเลยค่ะ อ่างล้างหน้าแล้วก็สุขภัณฑ์เป็นของยี่ห้อ American Standard ปูผนังด้วยกระเบื้องแผ่นใหญ่นะคะ ไซส์ หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร กระเบื้องนะคะ เป็นโทนสีขาว แทรกด้วยลายหินอ่อนสีเทาเบาๆนะคะ ดูเรียบง่ายแล้วก็ดูสบายๆค่ะ สร้างบ้านกับบริษัท ที ที นะคะ สามารถเลือกกำหนดวัสดุได้หมดเลยค่ะ เจ้าของบ้านนะคะ จะเห็นทุกขั้นตอนการทำงาน ตั้งแต่วางผังนะคะ ตอกเสาเข็มจนสร้างเสร็จเลยค่ะเจ้าของบ้านนะคะ จึงมั่นใจได้ว่าวัสดุที่เลือกใช้นะคะ จะมีคุณภาพมีมาตรฐานนะคะ และบ้านนะคะ จะเป็นไปตามความต้องการอย่างแน่นอนค่ะ จะสร้างบ้านแบบเงินสด หรือจะยื่นกู้กับธนาคารก็ได้นะคะ กรณียื่นกู้ต้องทำอย่างไรบ้าง ไม่เคยกู้เลย หรือว่าไม่เคยทราบข้อมูลมาก่อนเลย ทิพย์อยากจะบอกว่ายื่นกู้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เราเตรียมเอกสารให้ลูกค้าครบหมดเลยค่ะ สามารถนำเอกสารไปยื่นกู้ที่ธนาคารได้เลยนะคะ แล้วคำถามที่ถามเข้ามาบ่อยๆนะคะ ก็จะมีถ้าเป็นพนักงานประจำ มีสวัสดิการ มี เอ็ม โอ ยู อยากได้ดอกเบี้ยต่ำ กู้แบงก์ไหนดี หรือถ้าทำธุรกิจส่วนตัว ต้องใช้เอกสารอะไรในการยื่นกู้ จะกู้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม หากมีคำถามสงสัยนะคะ ต้องการปรึกษาสามารถโทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้คำแนะนำค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการพาชมบ้านวันนี้นะคะ ทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ